โอ้ย เหี้ยสยอง แผลเต็มเลย เหี้ย แผลเต็มเลย
สวัสดีครับ ผม Red เดินเข้าป่านะครับ วันนี้ครับผมพาทุกๆคนนะครับมาที่ กระต๊อบของหญิงบ้านป่านะครับ ผมเดินทางมาแค่คนเดียวเท่านั้นนะ สาเหตุที่ผมเดินมาที่นี่นะครับ ผมมาหาผู้หญิงบ้านป่า เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เห็นเขานานแล้ว และเขาก็ไม่ได้มาที่หมู่บ้านผมนานมากๆแล้ว ผมเองก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ระหว่างทางครับ ต้นของ มะตาดนะครับ ลูกของเขานะครับร่วงค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะครับ ลูกของเขานะครับ นี่ อันนี้คือลูกที่เน่าแล้วนะครับ แล้วก็ลูกเขียวๆเยอะมากครับ เดี๋ยวพาให้ทุกคนดูกันครับ ลูกของไอ้เจ้านี่เลยนะครับ นี่ลูกของเขา อร่อยมากทุกคนทำแกงนี่คือแบบสุดยอดมากๆครับ the best of the best เลยนะ โอเค ทุกคน ผมคงจะทำแกงให้ดูอะไรไม่ทันแล้ว ผมจะต้องรีบไปดูผู้หญิงบ้านป่า ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอันตรายยังไงบ้าง ต้องเป็นห่วงเขา เดี๋ยวเราเดินทางไป กันเลยดีกว่านะครับทุกคน
นี่ก็คือสภาพอากาศนะครับ โอ้น้ำใสสะอาดมากเลยครับทุกคน แต่บริเวณโดยรอบนะครับผมมาถึงก็เย็นพอดีเลยนะ นี่ฮะ ก็จะมืดเอาซะแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับต้นมะตาลนะครับทุกคน ทุกคนน่าจะเห็นกันบ่อยแล้ว ใครที่ยังไม่เคยชิมเนี่ยก็อยากให้ชิมเหมือนกัน นะเวลาทำแกงนี่ผมชอบมากเลยนะทุกคน ใส่พวกปลาทูนี่ยิ่งดีเลยแล้วเหมือนมีคนนะครับ คนเดินป่านี่แหละผมคิดว่านะ น่าจะเก็บมาด้วย เห็นไหม มี ไม้นี่ด้วยนะเขาน่าจะเอามาสอย นี่เขาน่าจะตัดเอามาสอย อ่ะเดี๋ยวรีบเดินทางไปกัน อึ๊บ โอ้ รู้สึกอากาศเย็นและเยือกมากนะครับขนผมนี่คือแบบลุกเลยอ่ะทุกคน ขนลุกเลยนะครับ ขนลุกสู้เลยอ่ะ บรรยากาศอยู่ๆเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะทุกคนตรงนี้ ฮึบ เดี๋ยวนะทุกคน ผู้หญิงบ้านป่าวันนี้จะอยู่หรือเปล่านะไม่เห็นหลายวันมาก เขาก็ไม่ได้เดินทางมาหาผมเลยนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง บ้างนะครับ เหมือนจะถึง กระต๊อบแล้วนะครับทุกคนครับ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวก่อน ทุกคนเห็นอะไรไหม ด้านบน ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เฮ้ย ตัวอะไร เดี๋ยว ตัวอะไรวะทุกคน เอ้าเฮ้ย ไอ้ตัวอะไรวะ แผลเต็มตัวเลยอะ ทุกคนดูดิแผลเต็มตัวเลย โอ้ สยองเลยอะทุกคน หรือว่ามันจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายในกระต๊อบนี้ สยองเลยนะครับ คือแผลของเขานะครับตรงแขนนะ เวอะหวะมาก แล้วตรงใบหน้านะครับเต็มไปด้วยรอยแผลทั้งนั้นเลย เดี๋ยว งั้นผมจะไปดีอีกดีไหมเนี่ย สยองเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมคิดก่อน สยองจัด คือโอ้โหแผลของเขา น่ากลัวมาก ผมก็ว่านะเวลาผมมาถึงสถานที่แห่งนี้ ปกติผมไม่เคยรู้สึกอย่างนี้เลยนะครับ อยู่ๆนะครับ อากาศนะครับเปลี่ยนไปเลย รู้สึกแบบว่าเย็นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แล้วขนของผมเนี่ยลุกเองอัตโนมัติเลยนะ ไม่รู้ว่าทุกๆคนเห็นชัดกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้ จะพาทุกคนเข้าไปดูให้เห็นชัดกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เขานั่ง ห้อยขาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปไหนแล้ววะ ผมเห็นอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับ ดูใบหน้าดิทุกคน โคตรสยองเลยอะ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้อีกนิด โอ้ไม่ได้มาดูกระต๊อบนานมาก โอ้สภาพโทรมมากเลยนะครับทุกคน สภาพอย่างโทรมเลยนะครับ ดูดิ ผมนี่คือแบบแทบอ้วกออกมาเลยอะสยองจัด เดี๋ยว ให้เขาไปไหนแล้วทุกคน เขาไปไหนแล้ว ใจจดใจจ่อมากตอนนี้ สั่นไปทั้งตัวแล้วนะครับ ให้มันมาอยู่ได้ไงผมงงมากเลย เขายืนทำอะไรอ่ะเขายืนเกาะแกะทำอะไรตรงต้นตะเคียนอ่ะ ทุกคนดูดิ เอ้ย เฮ้ย สั่น ทุกคนดู ทุกคนดู ทุกคนดูครับ สยอง แผลเต็มหน้าเลยนะ แผลเต็มหน้าเลย ผมควรเข้าไปดีไหมทุกคน เดี๋ยว ผมยังตกใจไม่หายเลยตอนนี้ โอ้ย เหี้ยสยอง แผลเต็มเลย เหี้ย แผลเต็มเลย มันคล้ายแบบพวกซอมบี้อ่ะ เดินออกไปแล้ว แล้วเดี๋ยวผู้หญิงบ้านป่าไปไหนแล้ว เดี๋ยวผู้หญิงบ้านป่าเขาไปไหนแล้ว เดี๋ยว ตอนนี้ผมยังช็อกไม่หายเลยนะครับ ผู้หญิงบ้านป่า ยังอยู่ที่นี่อยู่ไหม คือหายวับไปเลยอะ สยองเลยทุกคน คือแบบ เจอแบบเนี้ยคือผมจะอ้วกเอาอะ โคตรสยองอะผมบอกตรงเลยนะ แทบอ้วก น่าเกลียดมาก แล้วเจ้าของบ้านหายไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมควรจะทำยังไงดีครับทุกคน ตอนนี้ผม กลัวว่าไอ้ตัวเมื่อกี้นี้มันจะทำอะไรผู้หญิงบ้านป่าที่อาศัยอยู่ที่นี่อยู่หรือเปล่า ทำไม เขาถึงไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ดูดิ จะมืดแล้วด้วยครับเนี่ย ผมคิดว่าถ้าผมกลับบ้านเนี่ยมืดสนิทเลยนะ แต่ดีผมก็เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมนะ ผมแปลกใจมากทำไมมันไม่เห็นตัวผมนะ หรือว่าผมจะพก เบี้ยแก้พกเบี้ยของอาจารย์สามหรือเปล่า มันถึงแบบว่า ไม่กล้าเข้าใกล้ผมหรือว่ายังไง ผมคิดว่าไม่แน่นะ อาจจะเป็นเพราะว่า ของดีของอาจารย์สามนะครับ คอยปกปักรักษาผมอยู่นะครับ ทำให้มันเนี่ยไม่กล้าเข้ามา ใกล้เลยนะครับ ทุกคนว่าใช่ไหมผมว่าไม่แน่นะ เพราะว่าดูดิ มันไม่กล้าเข้ามากระโจนหาผมเลยอะ